เจ้าหญิงต้องคำสาปกับม้ายูนิคอร์นแห่งแสง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรรูเมล่าอันรุ่งเรืองและงดงาม มีเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งนามว่า เจ้าหญิงวิเซนนา เธอเป็นเจ้าหญิงที่มีจิตใจดีงาม รักประชาชนและคอยช่วยเหลือทุกคน แต่วันหนึ่ง แม่มดได้บุกเข้ามาในวังและสาปเจ้าหญิงด้วยเวทมนต์ดำ จากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะไม่มีวันสัมผัสแสงตะวัน หากไม่มีใครช่วยคลายคำสาป เจ้าจะกลายเป็นเงาไปตลอดกาล หลังจากนั้น ร่างของเจ้าหญิงก็เริ่มจางลง เธอกลายเป็นกึ่งโปร่งแสง ไม่สามารถจับต้องสิ่งของได้ และไม่มีใครมองเห็นเธออีก แม้จะถูกสาป แต่เจ้าหญิงวิเซลล่าก็ไม่ยอมแพ้ เธอออกเดินทางเพื่อตามหาวิธีถอนคำสาป จนกระทั่ง เธอได้ยินเรื่องราวของเซฟิรัส ม้ายูนิคอร์นแห่งแสงที่อาศัยอยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์ ยูนิคอร์นเป็นสัตว์พิเศษที่สามารถลบล้างมนต์ดำได้ เจ้าหญิงวิเซลล่าจึงออกเดินทางเข้าไปในป่าต้องห้ามเพียงลำพัง แต่ระหว่างทาง เธอพบกับสัตว์ร้าย เงาปีศาจและอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอใช้ความฉลาดและความเมตตาของตนเอง ช่วยเหล่าสัตว์ในป่าทำให้พวกมันคอยช่วยนำทางเธอไปจนถึงที่สุด เธอก็ได้พบกับม้ายูนิคอร์นสีขาวสง่า ผู้มีเขาเรืองแสงระยิบระยับ ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมาหาข้า เจ้าหญิงแห่งวิเซลล่า เซฟิรัสพูดขึ้น เจ้าต้องผ่านบททดสอบแห่งหัวใจ หากอยากถอนคำสาป ยูนิคอร์นกล่าว เจ้าหญิงวิเซลล่าจึงต้องเผชิญหน้ากับกระจกสะท้อนตัวตน เธอมองเข้าไปในกระจกและเห็นเงาของเธอในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เธอไม่เห็นเพียงเจ้าหญิงผู้ถูกสาป แต่เธอเห็นตัวเองในแบบของนักสู้และผู้กล้า เป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ค่ะ ข้าเข้าใจแล้ว คำสาปนี้ไม่สามารถทำร้ายข้าได้ หากข้าไม่ยอมแพ้ต่อมัน ทันใดนั้น แสงสว่างจากใจของเจ้าหญิงวิเซนล่าก็เปล่งออกมา และคำสาปก็ค่อยๆสลายหายไป เมื่อคำสาปถูกทำลาย เจ้าหญิงวิเซนดาก็กลับมาเป็นปกติ เธอกลับไปยังอาณาจักรของเธอ และปกครองดินแดนด้วยความเมตตาและเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เซฟิรัสม้ายูนิคอร์นก็ได้กลายเป็นเพื่อนแท้ของเธอ และช่วยเธอปกป้องอาณาจักรจากเงามืดมิด จากนั้นเป็นต้นมา อาณาจักรของเจ้าหญิงวิเซนล่าก็รุ่งเรืองและไม่มีแม่มดร้ายกาจเข้ามาใกล้อีกเลย เพราะแสงที่แท้จริงอยู่ในใจของเราเอง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ความเมตตาจะนำพามิตรแท้เข้ามาในชีวิต แสงสว่างที่แท้จริงออกมาจากภายในตัวเรา จงเชื่อมั่นในตนเอง จบบริบูรณ์